สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาทำข้าวเหนียวมะม่วงนะครับอันดับแรกเราต้องล้างข้าวเคี่ยวงูก่อนนะครับที่นำมาใช้คือข้าวเคี่ยวงูนะครับล้างให้สะอาดนะครับ เพื่อให้สิ่งสกปรกออกไปจากข้าวซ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 าวนะครับ ซาวไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นก็เทน้ำออกนะครับ ปั๊บเทออกนะครับเทออกให้หมด จากนั้นเราจะมาใส่น้ำดอกอัญชันนะครับดอกอัญชันที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ นี่เทลงไปนะครับ โอ้ยสีม่วงสวยสดงดงาม เทลงไปจากนั้นคนๆนะครับ เพื่อให้น้ำท่วมข้าวนะครับ นี่คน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 นะครับนี่ จากนั้น เปิดไฟหม้อหุงข้าวนะครับ มาถึงขั้นตอนวิธีการทำน้ำนะครับน้ำมูลข้าวน้ำกะทินะครับเติมกะทิลงไปนะครับ นี่จากนั้นใส่น้ำตาลลงไปนะครับ อันนี้ความชอบแล้วแต่ความชอบของใครของเรานะครับความหวาน ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็คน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 นะครับ คนละลายให้เข้ากันนะครับ จากนั้นมาตั้งไฟนะครับใช้ไฟอ่อนนะครับละลายแค่น้ำตาลนะครับกับเกลือ คนคนคนไปนะครับคนไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆนะครับ คนไปนะครับใช้ไฟอ่อนนะครับนี่จากนั้นข้าวของเราก็สุกแล้วนะครับ จากนั้นมาเทน้ำกะทิใส่นะครับ นี่เทลงไป จากนั้นหลังจากที่ ใส่กะทิเข้าไปแล้วพักไว้ประมาณสิบห้านาทีเพื่อให้ข้าวเหนียวของเราดูดน้ำกะทิจากนั้นเสร็จแล้วนะครับนี่ นำหัวกะทิมาเทราดเลยเอ้ยนี่หัวกะทินะครับ ช่ำๆเอ้ยเทลงไปเยอะๆเลยครับอันนี้ผมชอบแบบน้ำเยอะๆนะครับนี่จะได้ตักกินแบบ ทั้งน้ำทั้งเนื้อทั้งข้าวนะครับเอ้ยนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับข้าวเหนียวมูนมะม่วงนะครับ นี่ เอ้ยช่ำๆน้ำเยอะๆนะครับอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ นี่หอมหอมมากเลยนะครับหอมกะทินะครับใส่หัวกะทิเข้าไป โอ้ยเป็นยังไงล่ะครับท่านผู้ชมน่ารับประทานไหมล่ะครับ โอ้โห สีสวยสดงดงามหวานฉ่ำละมุนจริงๆข้าวเหนียวมะม่วง อย่าลืมนะครับถ้าชอบกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เชฟพอกระเทินด้วยนะครับ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ